สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ ก็ยังอยู่กับวันลุมพินี เก้าสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นคู่ที่แฟนมวย request มาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับ แต่ว่าพอดีผมไปวิเคราะห์วิจารณ์คู่อื่นซะก่อนนะครับ ก็กว่าจะมาถึงคู่รองนะก็คือสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับ จะเจอกับทางด้านเหนือเพชรทีเด็ด เก้าสิบเก้า นะเป็นคู่รองในพิกัดมวยไทย catchweight หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอามาดูทางด้านเหนือเพชรทีเด็ด เก้าสิบเก้า กันก่อนนะครับ เหนือเพชรทีเด็ด เก้าสิบเก้า เนี่ยส่วนสูง ห้าฟุต แปด นิ้วนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปี ซ้อมอยู่ทีเด็ด เก้าสิบเก้า นำมาชกในรายการวันก็ สอง ไฟต์แล้วนะครับ ไฟต์แรกเนี่ยก็ชนะน็อกยกที่ สาม เพชรภูผาเอกปู่ยีนนะครับ ก็เป็นการชนะที่สวยงามนะในวันลุมพินี เจ็ดสิบห้า นะครับ ไฟต์ที่สองเนี่ยมาในวันลุมพินี แปดสิบหก นะก็ห่างกันไม่เยอะนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมาแพ้ทางด้านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะครับ ก็เฉือนคะแนนกันไปนะสำหรับวันนั้น อัตราการปิดเกมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าเขาชกชนะน็อกมาหนึ่งครั้งนะจากการชนะทั้งหมดนะครับ ทางด้านเหนือเพชรเนี่ยก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องอ่ะนะมีครบทุกอย่างหมัดเท้าเข่าศอกมีถีบมีหมัดนะครับ แต่ตอนชกมวยไทยห้ายก เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะอ่อนแอนอ่อนแอนนิดหนึ่งนะแต่รู้สึกว่าช่วงหลังมานี้ก็จะพัฒนาขึ้นมาความอ่อนแอนก็น่าจะหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่ชกของเขาอ่ะดูนี่ก่อนดีกว่า สถิติในห้ายกนะครับ ก็ไล่ไปเลยทีเดียวนะอ่ะทางด้านเหนือเพชรก็เป็นชาวเชียงรายนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนนะชกมาร้อยกว่าไฟต์นะครับ เป็นมวยครบเครื่องอ่ะซ้อมอยู่ทีเด็ด เก้าสิบเก้า น้ำหนักปล่อยๆก็ราวๆ ห้าสิบแปดถึงหกสิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์นะไอข้อมูลในห้ายกเนี่ยคือส่วนตัวผมมองนะ ตรงนี้สำคัญไอ้ตรงน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยมันคือคือต้องบอกอย่างนี้ ในรายการวันเนี่ยเวลานักมวยเขาจะชกข้ามรุ่นกันเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นที่จำกัดน้ำหนักอย่างอย่าง catchweight อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างสมมุติว่าแบนตัมเวทนะครับจะไปต่อยไอ้อย่างหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยอ่าไปต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับขึ้นไปชกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยมันจะดูเป็นการข้ามรุ่นอ่านึกออกไหมทั้งทั้งที่บางคนเนี่ยเนื้อตัวเนี่ยเขาเขาชกได้นะในในรูปแบบของอ่ากีฬาสากลอ่ะมันจะมีค่าน้ำมาคั่นอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อไม่ให้ป้องกัน ป้องกันไม่ให้นักมวยแบบว่าเป็นอันตรายอะนะเพราะว่าอย่างถ้าเป็นมวยไทยห้ายกเราเนี่ย ไม่มีค่าน้ำ นะครับคือการรีดน้ำหนักก็คือมาวิ่ง รีดเอาน้ำออกอะนะครับมันก็เลยเหมือนแบบว่า เวลาชกเนี่ยเวทเหลื่อมๆกันมันก็ชกได้มันก็เลยมองว่าเป็นเวทเดียวกันนะแต่ว่าพอมาเป็น ในรายการวันเนี่ย มันจะเป็นคนละเวท นะครับอย่างผมยกตัวอย่างอันนี้พูดนอกเรื่องไปยาวหน่อยผมยกตัวอย่างนิโคกับ ตะวันฉายเรื่องนี้ผมเคยไปเถียงกับ อ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะซึ่ง ตอนนั้นผมเข้าใจผิดไงนะครับคือมวยไทยห้ายกเนี่ย ในเวทพิกัดเนี่ยอย่างสมมุติคู่เนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับก็คือถ้าบวกลบเกินนี้อีกสักนิดสักหน่อยเนี่ยถ้าเขาสามารถ ลดน้ำหนักได้ทำน้ำหนักได้เขาก็ชกได้ ถือว่าอยู่ในเวทเดียวกันอย่างกุมารดอย ที่แบบเป็นมนุษย์ลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีนะใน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 มวยไทยห้ายกแต่ผมลืมไปไงว่าอ่ะพอมาเป็นรายการวันเนี่ยมันมีค่าน้ำเพื่อวัดเพื่อเพื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้นักมวยเขาเสียน้ำเยอะอะไรทำนองเนี้ย นะครับมันก็เลยเหมือน การที่เราจะข้ามรุ่นเพราะว่าพอพอมีค่าน้ำเนี่ยน้ำหนักเรามันจะไป ไปคุ้นชินกับสภาพร่างกายแบบนี้นะครับพอเราไปลดค่านงค่าน้ำอะไรมันก็จะไม่ได้นะสำหรับในรายการวันมันก็เลยเป็นคนละรุ่นแต่ว่าพอมาเป็น อ่า มวยไทยมาชกกันเองในวันลุมพินีเนี่ย ไอ้ตรงเวทพิกัดเนี้ย มันจะบ่งบอกได้นะว่าใครหนากว่าใครใหญ่กว่าใครโดยธรรมชาตินะครับอันนี้ก็บอกให้ฟังว่าไอ้ข้อมูลในห้ายกเนี่ยผมผมมองว่าตรงนี้มันสำคัญนะครับไอ้น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอ่ะน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านใครวะเนี่ยเหนือเพชร อ่าห้าสิบแปดถึงหกสิบสองนะครับก็ หกสิบสองจุดห้า บวกลบสี่กิโลนะ สถิติในมวยไทยห้ายกนะก็ ล่าสุดนะล่าสุดในมวยไทยพันธมิตรก็ชนะ เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์น่าจะเป็นการ แก้มือล้างตานะครับในในรูปแบบของมวยไทยการให้คะแนนไม่เหมือนกันนะครับ นอกนั้นก็ต้องย้อนไปนู่นเลยนะครับปีหกเจ็ดเดือนเจ็ดนะแต่เอาห้าไฟใช่ไหมห้าไฟก็นู่นปีหกเจ็ดเดือนสองนะเริ่มจากการ ชนะชยกรพอหลักบุญนะครับแพ้เกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับชนะแมมมอสสอสละชีพนะ แพ้เพชรภูผาเอกปูยินอันนี้คือในศึกพิทักษ์ธรรมนะครับไม่ใช่ ในศึก ONE Championship เขาชกกับเพชรภูผานี่มา สองรอบนะชนะ ทั้งสองรอบเลย นะครับแล้วก็กับเพชรลำพูนก็สองรอบนะชนะรอบแพ้รอบหนึ่งนะครับ ทางทางเหนือเพชรนี่ก็บอกไปแล้วว่าเป็นมวยแนวไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทางด้าน <coughs> สิงห์โดมทองกันบ้างนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับก็ ช่วงนี้ สุขภาพไม่ค่อยดีนะไอนะครับ สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสามสอง ปอนด์ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม กิโลกรัมนะส่วนสูง ห้าฟุตเจ็ดนิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะซ้อมอยู่นกยีนลาดกระบังนะครับ ก็มาชกในรายการวันในหกไฟต์ชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับ ก็เริ่มจากการชนะแรมบ้องนะในวันลุมพินียี่สิบสี่นะแล้วก็วันลุมพินียี่สิบเก้าก็ชนะทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับแล้วก็ชนะสตีฟเออร์วินนะก่อนจะมาแพ้ทางด้านเทพทักษิณสอสอนสิงห์นะครับแล้วก็มาชนะสองไฟต์รวดเลยนะครับสองไฟต์หลังเนี่ยชนะเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะแล้วก็ชนะน็อกวัชรพลสิงห์มาวินนะครับ ถ้าสมมุติว่าแหม ไม่มี สถิติการแพ้เนี่ยจะสวยหรูมากนะครับ ทางด้านสิงห์โดมทองเนี่ย เป็นมวย ฝีมือครบเครื่อง ผมมองว่าจัดจ้านด้วยซ้ำนะครับคืออาวุธเนี่ยออกได้สวยงามเลยแหละนะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติคม นะครับมีทุกลูกนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติในห้ายกนิดนึงนะครับก็สิงห์โดมทองนะอายุยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนนะเป็นชาวปัตตานีชาวใต้นะครับ ชกมาร้อยกว่าไฟท์นะเป็นมวยฝีมือ นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ราว ห้าสิบแปดถึงหกสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์นะครับ เป็นมวยฝีมือมีเข่ามีมีนอกมีในครบอ่ะนะสถิติถ้าใน ห้ายกนะครับ ล่าสุดนี่ก็ชกปีหกเจ็ดเดือนเจ็ดนะแต่ถ้าจะเอาห้าไฟต์ก็ต้องย้อนไป ปีหกหกเดือนสิบสองนะครับชนะเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะแล้วก็ ปีหกเจ็ดเดือนหนึ่งเนี่ยมาแพ้ให้กับฉลามขาว พี เค นะแล้วก็ปีหกเจ็ดเดือนสามนะชนะทางด้านสุรชัยสอสมหมายแล้วก็ต่อขึ้นไปเลยนะครับชนะ ทางด้านฉลามขาว พี เค แสนชัยก็แก้มือล้างตาได้นะครับก่อนที่ไฟต์หลังเนี่ยสองไฟต์เนี่ยจะเป็นของ ONE Championship ทั้งคู่นะ อ่า เรามาดูข้อมูลเชิงลึกสักนิดนึงต่อนะครับอ่าคาอยู่หน้า สิงห์โดมทองพอดีสิงห์โดมทองก็ชนะห้าแพ้หนึ่งในรายการ ONE นะสถิติรวมชนะแปดสิบสาม แพ้ยี่สิบเอ็ดเสมอสองนะครับก็ชกมาร้อย กับอีกหกไฟต์นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เป็นทางการนะ เอามาดูสถิติการออกอาวุธนะครับของทางด้านสิงห์โดมทองอย่างที่ผมบอกนะครับเขาเป็นมวยที่ฝีมือออกอาวุธได้ สวยงามนะจัดจ้านนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ออกอาวุธได้ คือเป็นคนที่ยืนมวยเหมือนมวยไทยห้ายกพื้นเดิม นะแต่อาวุธที่ออกเนี่ยใกล้เคียงกับมวยสไตล์คิกบ็อกซิ่ง นะครับ แต่ว่ามันมีอาวุธของมวยไทยอยู่ในนั้นด้วยนะ คือเป็นคนที่ออกอาวุธได้ผมชอบมากเลย นะครับมัน มันคาดเดาลำบากเพราะว่า อาวุธเขาค่อนข้างหลากหลายและทำได้ ค่อนข้างดีเลยอะนะดีทุกลูกอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็การป้องกันตัว ถือว่าทำได้ดี ค่อนข้างมากนะเขาเป็นมวย เดินได้ถอยเป็นในก็มีอาจจะเดินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงกับว่าไม่ดีอาจจะไม่ได้ธรรมชาติของเขาอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ในมี ในมีทั้งเข่าทั้งศอกอะนะครับวงนอกก็มีถีบมีเตะมีหมัดมีครบทุกอย่างนะและ ส่วนตัวมองว่าสายตาค่อนข้างดีนะครับมีความพลิ้วความเร็วพอสมควรด้วยนะสำหรับทางด้านสิงห์โดมทองเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านเหนือเพชรกันบ้างนะครับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะ นะ ศูนย์ศูนย์ซะงั้น อ่ะเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็มาชกในรายการวันสองครั้งชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง นะสถิติรวมก็ชนะหกสิบเอ็ดแพ้สิบหกเสมอสองนะครับก็ในนี้ สถิติอย่างเป็นทางการก็ เจ็ดสิบเก้าครั้งนะน้อยกว่าทางด้านสิงห์โดมทองอายุยี่สิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนนะครับ ส่วนตัวก็กระดูกกระเดี่ยวก็น่าจะเป็นทางด้านสิงห์โดมทองดีกว่า อยู่นิดหน่อยเหลื่อมๆนะครับอัตราการออกอาวุธนะสถิติการออกอาวุธก็ เหมือนเดิมนะถ้าเป็นมวยห้ายกพื้นเดิมมาอย่างที่ผมบอกตลอดนะครับเป้าบนนะแต่ทางด้าน เหนือเพชรเนี่ยผมมองว่าแกอาจจะยังตื่นเวทีหรือเปล่าหรือว่ายังตื่นเต้นเพราะว่าชกมาแค่สองไฟต์นะครับไม่มีเตะขาเลย อ่าสองไฟต์ไม่มีเตะขาสักครั้งเลยนะครับ อาการป้องกันตัวก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีนะแกยังไม่ค่อย คือกว่าจะ กว่าจะเข้าฝักอะแต่ละไฟต์อะมันก็ รวมๆยกสองยกแรกอาจจะยังยังเดินเครื่องช้า นะครับแล้วก็ยังดูไม่คุ้นชินกับเวทีสักเท่าไหร่นะแล้วก็ เรื่อง สภาพร่างกายความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยก็ก็ดูจะเพิ่งจะเริ่ม เริ่ม พัฒนาขึ้นนะเมื่อก่อนออนดูออนแอนออนแอนหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมา ดูข้อมูลเปรียบเทียบสักนิดหนึ่งนะครับ คู่นี้นี่ผมว่า จะแพงอยู่เหมือนกันนะ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะมาดูข้อมูลนะครับสิงห์โดมทองเนี่ยสูงกว่าสองเซนนะครับส่วนตัวมองไม่มีปัญหานะอายุก็ต่างกันแค่ปีเดียวนะไม่สดกว่ากันเท่าไหร่นะครับ ส่วนสถิติก็มันก็เห็นได้ชัดนะห้าแพ้หนึ่งกับหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งชนะกับชนะห้าแพ้หนึ่ง อ่ะเทียบสถิติการออกอาวุธนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าทางด้าน เหนือเพชรเนี่ยก็มา เน้นเป้าบนนะครับคือการขยับเป้ายังค่อนข้างน้อยนะ ส่วนทางด้านสิงห์โดมทองเนี่ย ลำตัวกับเฮดเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับลำตัวเนี่ยออกจะออกได้เยอะกว่าด้วยนะลำตัวเนี่ยมันจะมีทั้งแข้งทั้งเข่านะ ส่วนบริเวณเฮดก็จะเป็นศอกกับหมัดนะครับก็ต้องไปแยกกันอีกทีว่าเขาใช้อาวุธหลากหลายหรือเปล่าแบบไหนยังไงนะ ส่วนเตะขาก็พอมีให้เห็นนะครับเป็นการทำลายจังหวะบ้างเล็กๆน้อยๆแหละผมว่าส่วนการป้องกันตัวก็ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลยแหละนะครับเพราะว่าทางด้าน เหนือเพชรเนี่ยน่าจะลอยกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะเหนือเพชรเนี่ยชกมาสองไฟต์เนี่ยโดนหน้าไปโดนบริเวณหน้าไปร่วมประมาณเจ็ดสิบสามหมัดอ่ะ นะส่วนทางด้านสิงห์โดมทองเนี่ยชกมาหกไฟต์อ่ะ นะอาวุธที่เขาเจอเนี่ยประมาณหกร้อยเจ็ดสิบกว่าหมัด นะเข้าเพียงแค่เก้าสิบห้าส่วนทางด้านเหนือเพชรเนี่ยอาวุธที่เจอเนี่ยสามร้อยสามสิบเอ็ดนะเข้าถึงเจ็ดสิบสามนะค่อนข้างต่างกันเลยทีเดียวนะครับการป้องกันตัวเนี่ยก็ สถิติมันก็บ่งบอกอยู่นะแล้วก็ จากที่ดูตามรูปมวยมันก็เห็นอย่างอย่างที่สถิติบอกจริงๆนะครับ รูปมวยวันนั้นก็คงมองว่าไม่ใช่มวยที่จะไปเดิน อะไรใส่กันหรอกนะน่าจะชิงจังหวะออกนะครับแต่ว่าทางด้าน ผมมองว่าความจัดจ้านเนี่ยมันอยู่ทางด้าน สิงห์โดมทองนะแต่ว่าทาง เหนือเพชรเนี่ยก็ประมาทไม่ได้คือเขาก็มีทุกลูกเหมือนกันแล้วก็ออกได้ค่อนข้างรุนแรงอะนะมีความคม นะครับไออาวุธเนี่ยถ้าเข้าเป้านะส่วนตัวมองว่าทางเหนือเพชรเนี่ยมีภาษีอยู่กว่านิดหน่อยเรื่องความรุนแรงนะครับแต่ เรื่อง อาวุธหลากหลายเนี่ยแล้วก็ ขยันออกออกเข้าเป้าเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นสิงห์โดมทองมันจะทำได้ดีกว่านะแล้วก็ ผมมองว่าไฟท์ที่แล้วเนี่ย เหนือเพชรก็ยัง คือพัฒนาขึ้นมากว่าไฟท์แรกนะถึงไฟท์แรกจะชนะน็อกมาแต่ผมมองว่าดูยังดู ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะดูอ่อนแอนอ่อนแอนนะแต่ว่าไฟท์ที่สองมาเนี่ยพัฒนาขึ้นมาดีนะเรื่องร่างกายดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ว่าอาวุธที่ออกเนี่ยบางทีออกไปแล้วตัวเราเองมันหลุดมันหลวมนะแล้วก็ออกยังไม่ ยังไม่แม่นเท่าที่ควรอ่ะพอ พอเราออกไม่แม่นปุ๊บมันจังหวะหลุดจังหวะหลวมมันก็เลย ทำให้ เรียกว่าไง อ่า คู่ต่อสู้เห็นช่องอ่ะนะเสียท่าให้กับคู่ต่อสู้อย่างนี้ดีกว่านะครับก็วันนี้ ถ้าดูจากรูปเกมแล้วนะดูจากลักษณะ ภาพรวมทั้งหมด นะครับผมมองว่า ทางด้านสิงห์โดมทองมันมี มีอะไรหลายๆอย่างที่ดีกว่าเหนือเพชรนะแล้วก็ผมว่า เขาฝีมือดีนะ สิงห์โดมทองเนี่ยถ้า บำรุงดีๆเนี่ย นะบำรุงให้ได้แบบว่า มวยแชมป์โลกอ่ะ อ่าที่ที่เพิ่งน็อกซุปเปอร์บอลไปอ่ะอ่าบำรุงเยอะๆหน่อยนะครับน้ำเลี้ยงถึงๆเนี่ยผมมองว่าสิงห์โดมทองเนี่ยมันก็ฝีมือมันไม่ได้แตกต่างกับตะวันฉายเลยนะ อ่าผมมองว่าฝีมือมันจะเก่งกว่าซะด้วยซ้ำ นะเพียงแต่ว่า อ่าข้อค่ายการบำรุง นะแล้วก็คู่ปั้มคู่ซ้อมนะครับ มันอาจจะ แตกต่างกันนะ อ่าไม่ได้เกี่ยวกับเวทน้ำหนักหรอกคือมันจะต่อยคนละเวทก็ได้นะถ้าถามเรื่องฝีมือไงวัดเหลี่ยมวัดเชิงกันเนี่ยอย่าง ในในค่ายเขาเนี่ย ก็จะมีนักมวยที่เป็นเป็นแชมป์อยู่อยู่หลายคน นะครับ ก็ น้ำเลี้ยงสำคัญอย่างนี้ดีกว่าน้ำเลี้ยงสำคัญถ้าสมมติทางด้านสิงห์โดมทองเนี่ยได้ ข้อค่ายดีๆน้ำเลี้ยงดีๆคู่ปั้มเยอะๆนะผมมองว่าไปได้ไกลเลยฝีมือแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าโง่เฮง การเรียกลูกค้าการสร้างกระแสอาจจะ อาจจะยังไม่ดีนะต้องบอกอย่างนี้มวยฝีมือเนี่ย คือถ้าไม่ฝีมือสวยงามจริงๆเนี่ยโอ้เกิดยากนะมันเกิดยากกว่ามวย คางแข็งอ่ะมวยบู๊มวยเดินอ่ะนะมวยบู๊มวยแรกเนี่ยคนดูชอบนะเกิดง่ายกว่านะไม่อย่างก็ต้องหล่อไปเลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็ยังชอบไปทางสิงห์โดมทองนะมองว่า ฝีมือดีกว่า นะแล้วก็อาวุธหลากหลายครบเครื่อง รวมๆดูดีกว่าเกือบหมดเลยนะครับก็อาจจะ ไม่รู้นะผม ผมยัง อาจจะยังไม่ค่อยชอบ ข้อค่ายของทางด้านเหนือเพชรสักเท่าไหร่ด้วยนะครับก็ ดู ดูผิดหวังกับ ค่ายนี้ค่อนข้างบ่อยนะโอเควันนี้ก็สรุปเลยชอบไปทางสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังอ๋อลาดกระบังแหมไปกระดกลิ้นซะแล้วนะครับนกยีนลาดกระบังนะก็ดูภาษีดีกว่าอ่ะเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันแต่คิดว่าน่าจะแพงนะคู่นี้ นะครับถ้าไม่แพงก็จัดไปเลยนะ อ่ะวันนี้ก็จบลงแล้วกับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์นะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆเราจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ